อาเธอร์สวัสดีครับกันแล้ว
เอ
สวัสดีครับดีๆ
ครับ
อ่าวันนี้เลเตอร์มาทำอะไร
ทางของเล่นต่อต่อครับ
โอ้ของเล่นตัวต่อเหรอ โอเคไหนเล่นยังไงเล่นให้พ่อดูดิ หันมา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ทำยังไงต่อ
ครับ
ครับผม